ทางด้านของลำไยไหทองคำค่ะแฮปปี้คุณผู้ชมค่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศนะคะแต่ไม่ลืมที่จะแบกสิ่งสำคัญจากเมืองไทยไปด้วยค่ะเพื่อที่จะเอาไปถ่ายภาพคู่กับหอไอเฟลนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของสาวลำไยไหทองคำค่ะนักร้องสาวชื่อดังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมีการออกมาประกาศบอกว่าจะโกอินเตอร์นะไปทัวร์ที่ยุโรปเก้าประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนฟินแลนด์เยอรมนีนอร์เวย์เบลเยียมออสเตรเลียเอ้ยออสเตรียขออภัยค่ะออสเตรียแล้วก็เดนมาร์กซึ่งงานนี้ค่ะสาวลำไยพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์เนี่ยก็นักดนตรีดนตรียกขบวนไปเลยค่ะแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะเอาใจแฟนๆทั่วโลกเลยแบบจุใจแบบโอ้โหพร้อมเสิร์ฟความสนุกให้ถึงที่ค่ะแถมล่าสุดนะคะสาวลำไยเองเนี่ยก็เสิร์ฟภาพความสวยความปังระหว่างไปทัวร์ยุโรปค่ะรวมถึงมีการแวะพักผ่อนเที่ยวกรุงปารีสฝรั่งเศสนะคะโอ้โหมีการออกมาโพสต์เหมือนเป็นภาพนะคะผ่านทาง Facebook ไหทองคำค่ะบอกว่าลำไยไหทองคำเนี่ยแบกไหทองคำไปเที่ยวเมืองปารีสค่ะแล้วก็มีการเสริมอีกนะคะว่าไหทองคำนี้เนี่ยมีความสำคัญกับน้องลำไยมากเพราะฉะนั้นน้องไปที่ไหนต้องแบกไหทองคำไปด้วยน่ารักมากแล้วก็มีการเอ่อเหมือนแนบเป็นภาพของสาวลำไยยืนโพสท่าจึ้งๆใส่ชุดยีนสุดเท่คู่กับไหทองคำค่ะอันแบบต้องบอกว่าคือเธอเนี่ยต้นกำเนิดก็มาจากค่ายไหทองคำอะไรแบบเนี้ยคืนนี้แหละค่ะสัญลักษณ์ไหทองคำเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ค่ะเธอก็เอาไหเนี่ยนะคะไปถ่ายคู่กับหอไอเฟลซึ่งเป็นเหมือนว่า background อยู่ข้างหลังค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เห็นภาพดังกล่าวเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมแล้วก็บอกว่าโอ้โหลำไยเนี่ยภูมิใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีสปิริตแรงแล้วก็สวยขึ้นมากๆเลยจริงๆค่ะชื่นชมค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ